500 เดี๋ยวผมจ่ายของผมเอง120
ตรงนี้
บาท
เป็นจุด ซื้อตั๋วนะครับ ก็ ราคาผู้ใหญ่
นี่ของผมจ่ายผมก่อน
120 นะครับ
อาจารย์ยิ้มจ่ายของอาจารย์ยิ้ม
เด็ก 70 บาทนะครับ เด็กต้องความสูงไม่เกิน อะไรเนี่ย เด็กตั้งแต่ 90 ถึงมัดอ๋อ ก็คือถ้ามีบัตรนักเรียนก็จะมีส่วนลดนักศึกษา100นักศึกษาวิชาทหาร ผู้สูงอายุ 60 ถ้าเกิดใครอายุมากก็ราคาถูกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ มีแถม นมรสจืดด้วยนะครับ
กราบสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่งลูก
คลิปนี้ผมมีเรื่องราวในการท่องเที่ยวเอามาแนะนำกันอีกแล้ว สำหรับทริปนี้นะครับ ก็อาจจะพิเศษกว่าทริปอื่นๆที่เคยไปมานะครับ ก็จะเป็นการท่องเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ ในสไตล์รถที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์นะครับ ในการเดินทางในวันนี้นะครับ ก็จะทำให้เห็นได้ว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน CC อาจจะต่างกันนะครับ แต่ว่าถ้ามีจุดมุ่งหมายเดียวกันเราก็ไปด้วยกันได้นะครับ ออกเดินทางกันจากคลอง 6 ที่หมายแรกของเราในวันนี้ก็คือฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กครับ
นมไทยเดนมาร์กนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อนางสาวสุดารัตน์สลาชินค่ะชื่อเล่นชื่อแอนนะคะ เป็นนักเรียนมัคคุเทศก์น้อยจากทางโรงเรียนม่วงเหล็ก
หากใครยังไม่เคยมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ลองหาโอกาสสักครั้งนะครับ ลองมาเที่ยวดูนะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่น่าสนใจมีกิจกรรมมากมายนะครับ ให้เราร่วมสนุก
ก่อนอื่นนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กของเรานะคะ ก็จุดนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้การทำปุ๋ยนะคะ ที่ทำง่ายๆนะคะต้มถ้าเรามีนมแค่
ที่สถานีที่2นะครับ สถานี รีดนมวัวนะครับ
ค่ะท่านใดสนใจนะคะน้องๆเด็กๆก่อนนะคะท่านใดสนใจก็เชิญเข้าหาป้าอีทได้เลยค่ะ
ต้องยังไงครับ อ๋อบีบได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ทันจับวัวก็ยกขาแล้วนี่แหละครับ
ด้านบนต่อนะคะ
อย่ายกสิ บีบแล้วมันจะหล่นเหรอครับ แล้วมันจะไม่เข้ามันจะเข้าถังเหรอครับ ไม่ออกครับ เอ้ย ออกแล้วครับผมกลัวขาครับ ขอบคุณครับ เฮียนี่แบบถนัดมากในการแบบรีดอ่ะ
หนูน่าจะดีกว่า
ให้เรานะคะ สังเกตยังไงว่าเขาพร้อมที่จะตั้งท้องให้เราแล้วค่ะ น้องเด็กๆก่อนนะคะ ส่วนถ้าตัวท่านใดที่มีเด็กมาสองคนก็ขอให้น้องป้อนด้วยกันก่อนนะคะ ถ้าขวดนมเหลือเนี่ยเดี๋ยวแอนก็จะให้น้องเพิ่มนะคะ
เขาให้ยกสูงๆเพราะว่าไม่อย่างนั้น ไอ้อะไรนะ มันจะมีอากาศแล้ววัวมันจะท้องอืด
ได้รับความสนุกนะครับ แถมยังได้ทราบถึงความเป็นมาของฟาร์มโคนมแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ รวมไปถึงอาชีพพระราชทานนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้มอบให้กับเกษตรกรที่นี่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการแสดงโชว์
นะคะ นะคะ
คาร์บอยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
วันนี้เรามีน้องม้ามาร่วมโชว์ด้วยค่ะ ควงปืนโชว์เลยคาวบอยจอนนี่นะคะ
โอ้โห ดังเว้ย
หางเข้ามาแล้วนะคะ ที่คาวบอยจอนนี่เราจะควบม้า ไมเคิลนะคะ ม้าไมเคิลเป็นม้า ม้าอายุ 9 ปีนะคะ คนควบอายุ 10 ปีค่ะ
<laughs> พี่น้องกัน
ค่ะ
หลังจากเก็บภาพเป็นที่ระลึกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเดินทางกันไปต่อที่แก่งคอยนะครับ แล้วก็จะเป็นที่พักของพวกเราสำหรับในทริปนี้นะครับ เส้นทางที่เดินทางไปยังที่พักนะครับ ก็เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้และภูเขานะครับ ก็เลยทำให้เราอดใจไม่ได้นะครับ ที่จะจอดเก็บภาพเป็นที่ระลึกกันอีกนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ เราก็มาถึงแล้วครับกับที่พักของเราในวันนี้นะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่คลิปวิดีโอที่ถ่ายที่ที่พัก บรรยากาศริมธารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เราร่วมสนุกกันนะครับ ก็เผอิญว่ามันมีปัญหานะครับ เลยมีแค่ภาพถ่ายนะครับ ที่เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เช้าวันที่ 2 ของการท่องเที่ยวนะครับ เราออกเดินทางกันแต่เช้าเพื่อจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จุดแรกที่เราไปในวันนี้นะครับ ก็คือวัดป่าสว่างบุญครับ ขอพรกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางของพวกเรานะครับ หลังจากนี้นะครับ จุดต่อไปของเราก็คือน้ำตกเจ็ดคด ได้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ เส้นทางที่เราเลือกเดินทางก็คือเส้นทางผ่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
ไม่หรอก เฮ้ย
ถึงเส้นทางจะดูอ้อมไปนิดๆนะครับ แต่ก็เหมือนกับได้มาชาร์จพลังชีวิตให้กับเพื่อนๆที่ร่วมทริปในครั้งนี้กันนะครับ ก็จบไปด้วยดีนะครับสำหรับการเดินทางทริปแก่งคอยสระบุรีนะครับ ก็สำหรับทริปหน้านะครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจ ผมจะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ เที่ยวเมืองไทยไม่ไปก็อยู่บ้าน สวัสดีอีกครั้ง